พี่น้อง เดี๋ยวจะมาลื้อฟื้นกีตาร์เนาะพี่น้องเนาะ บางอย่างในเฒ่าแก่ว่า มาลื้อฟื้นกีตาร์หรอล่ะว่าซั่น <laughs> คิดฮอดงานพี่น้องจ้า คิดฮอดงานที่เคยเห็นเนาะ ขั้นแรกก็คือแหย่หูก่อนเด้อพี่น้อง หูมันสิตันเนาะ <laughs> เป็นได้เห็นงาน ฮะ เป็นได้เห็นงาน โอเคแต่ว่า อยู่ได้จักเดือนแล้ว เดือนกว่า ได้เฮ็ดโอ้คู่มืออยู่บ่
ไผซับ
เฮ็ดง่ายอยู่บ่
เออก็บ่ยากปานใดก็มือไวแหน่หั้นแหละจั่งทันเพิ่น
เนาะ
งานน่ะมันบ่ยากแต่มันออกไว คันเฮ็ดช้าก็บ่ทัน
อืม นี่อันนี้ก็คือเป็นชิ้นงาน อันนี้ก็คือสามหาเก้าเนาะพี่น้อง สมัยก่อนเป็นงานเมาสลาเด้เนี่ยร้อยละสี่บาทเนาะพี่น้องเนาะตัดทางสีดออก นี่มันลงมาแบบนี้พี่น้อง ลงมาตกมานี่ นี่พี่น้องอันนี้คือนาโรงงานก็ยายผ่องบ่แม่นบ่ <laughs> ให้ให้น้องเล่นบ้างผู้ไปเล่นน้ำอ้ายไป เล่นน้ำอ้ายไป มาเล่น มักเธอได้ <laughs> มักเธอได้บ่มักรถได้
ทดสอบทดสอบอ่ะของท่านละ มาไหม
เมื่อแล้วพี่สาวคนสวยเฮา ย่างเลย
เนี่ยตรงนี้
อันนี้ก็เป็นบริเวณ
ทดสอบ
บริษัทภูวนายพลาสติกเด้อพี่น้องมันบ่เป็นโรงงานเก่าสละเนาะพี่น้อง
ทดสอบทดสอบอ่ะ
ให้กระเป๋ามันขับ
บ่พายังไดผู้
อิหยัง
อืม
อิหยังเนี่ยอ๋อขายมาเลย
<laughs>
เท่าใดน่ะ
ยังบ่ทันขาย นี่พี่น้อง อันนี้คือเป็นบริเวณโรงงานเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งโรงงาน พาทัวร์โรงงานเด้อพี่น้อง มาฮอดโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนสลาเฮ็ดงานสลาก็สินั่งแต่งงานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
มาพอไผเฮ็ด
บ่มีไผออโต้เด้ นี่อันนี้ก็คือเป็นชิ้นงาน อันนี้ก็คือสามหาเก้าเนาะพี่น้อง สมัยก่อนเป็นงานเมาสลาเด้เนี่ยร้อยละสี่บาทเนาะพี่น้องเนาะตัดทางสีดออก นี่มันลงมาแบบนี้พี่น้อง ลงมาตกมานี่ อันนี้คือ เครื่องหาสิบตันเนาะพี่น้องเนาะ มาฝั่งนี้เครื่องก็เดินทุกเครื่องเด้พี่น้อง งานของขายสิหลายเนาะ อันนี้คือเป็น เป็น สาม อี บ่ สลาก็เริ่มจำงานบ่ได้แล้วพี่น้อง เป็น สาม อี เนาะ นี่ สาม อี นี่ก็เป็นงานเหมาเด้พี่น้องอันนี้ก็เป็นงานเหมา สลาเป็นคนที่แบบว่า มักในงานตัวนี้อ่ะ นี่ เป็นงานสองฝั่งเนาะ อันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้มีเครื่องสามเครื่องเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดบรรยากาศตอนเฮ็ดงานเด้พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็เป็นแท็กงาน อันนี้คือศูนย์สองสี่เป็นงานที่เลี้ยง เดี๋ยวสลาสิไปเบิ่งพาไปเบิ่งหน้าเครื่องเนาะ อันนี้เป็นงานใหม่ละมั้งเนี่ย เป็นงานใหม่พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบรรยากาศนี่เด้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดฮอด พ่อใหญ่เบิ่งร้านนี่เด้อ นี่มาฝั่งนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นงานใหม่เนาะพี่น้องเนาะ งานมนใหม่บ่นี่
อืม
ฮะ
ไม่
น้องสาวสละนางเฮ็ดงาน
มากับมาวาง ได้แล้วบ่เดือนหนึ่งสิบ่ได้ซับ
เฮ็ดง่ายอยู่บ่
เออก็บ่ยากปานใดก็มือไวแน่หาอะไรจังทันเครื่อง
เนาะ
งานน่ะมันบ่ยากแต่มันออกไว คันเฮ็ดช้าก็บ่ทันเครื่อง
อืม คิดฮอดบรรยากาศเฮ็ดงาน โพสลาตอนเฮ็ดงานเพิ่นก็สิว่าก็นั่งเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบครอบครัวเนาะ มันมีแต่เอื้อยแต่น้องเจ้าของ อันนี้ก็เป็นเครื่องสีดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นออโต้นะ เวลาน่ะก็สิหล่นลงมานี่พนักงานก็หยิบจับแต่งเอาเลย ไม่ได้เช็ดน้ำมันหรอบ่ อันนี้คือวิธีแต่งเนาะพี่น้อง
ลูกพี่ไปไสก็บ่ฮู้บ่เห็น
พูนอยู่นำเขาตะยอง
ลงมาแล้วก็เข้าหมู่ปั๊บเลยเนาะอีเนาะ
มันหมักลิ้น มันหมักลิ้นรถ
ผู้บ่าวก็ ไปเอาของลิ้นในยื่นให้อินดี้อินดี้ก็บ่เอาซ้ำบ่คือพิงพิงเอาพิงพิงเขาลาย
บ่ อืม อันนี้ก็เป็น โมนเนาะพี่น้องนี่ ล่วงออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าเครื่องร้อยตันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเครื่องนึง อันนี้คือหาสิบตัน หาสิบตันนี่จอดเนาะพี่น้องบ่ได้บ่ได้เดิน ออกไปหันก็คือเป็นห้องโม่เด้อพี่น้อง พาทัวร์โรงงานเก่าพี่น้องเลยแต่ก่อนพอแพตตี้ก็สิมาประจำอยู่นี่เป็นห้องโม่เนาะ นี่ ห้องโม่เศษเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสร้างเป็นสร้างก็สิมาโม่เศษอยู่นี่เนาะพี่น้องพนักงานก็นั่งแต่งงานเนาะเวลาสร้างว่างก็ มานั่งตัดแต่งชิ้นงานให้แหละพี่น้องอันนี้เป็นงานที่ยังบ่ทันแต่งเด้อพี่น้องแบบนี้ เป็นงานที่บ่ทันแต่ง งานรอแต่งเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องนี่บัดทีนี้ อันนี้คือ งานศูนย์สองสี่ คนแต่งไปใส่แล้วก็บ่ฮู้เข้าห้องน้ำเนาะ อันนี้เป็นงานใหม่เด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นงานใหม่จ้าเนี่ย เป็นงานใหม่เด้นี่ออโต้ ถ้าหากว่าเฮ็ดบ่ทันเขาเจ้าก็สิให้ขึ้นไปเหมาเนาะ ที่พวกสลาหาเงินได้เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำกับแบบนี้แหละพี่น้อง แบบว่านอกเวลางานก็พาเอางานพากันเอางานขึ้นไปเหมาเนาะพี่น้อง ร้อยละสี่ร้อยละยี่สิบบาทร้อยละเจ็ดบาทแปดบาทก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็อีกช่องหนึ่ง น้องชายสลาเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ น้องชายสลาเข้าเครื่องนี้เนาะน้องชายหลา อยู่กับน้องสาวหลาแบบนี้เนาะพี่น้อง ขึ้นไป ไปขึ้นไป ไปยัง เอ้า <laughs> เป็นได้ได้เห็นงาน ฮะ เป็นได้ได้เห็นงาน โอเคแต่ว่า อยู่ได้จักเดือนแล้ว เดือนกว่า ได้เห็นโอ้คู่มืออยู่บ่ ฮะ จากเห็นงานขายผักกับพี่น้องเขามาอยู่โรงงานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนเห็นงานขายผักเด้ เดี๋ยวนี้เขามาอยู่โรงงาน จะได้อยู่นำกันเนาะพี่น้องกับเมีย อันนี้ก็เป็นงานอันนี้ ต้องจับนี่ มาพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลื้อฟื้นกีตาร์เนาะพี่น้องเนาะ บางอย่างในเฒ่าแก่ว่ามาลื้อฟื้นกีตาร์หรอล่ะ <laughs> คิดฮอดงานพี่น้องจ้า คิดฮอดงานที่เคยเห็นเนาะ ขั้นแรกก็คือแหย่หู้ก่อนเด้อพี่น้อง หู้มันสิตันเนาะ ยังพ่อใหญ่ ก็ใส่ ฮะมาเห็นงานบ่ ไอ้ตัดทางปีเนาะพี่น้อง
อยู่ก้านอยู่บอนโม่ก้าน เฮ็ดหยัง ฮะ
สามคน
กับบักหลาเด้ กับลูกชายเจ้าอะเด้ผู้หนึ่งมันนั่งเขาเมาอยู่เห็นมันติ ไอ้รุ่นละโม่ก้านอยู่พูอยู่ทางหลังหมู่ กูก็ลืม
ฮะ เนี่ย
มีสายเข้า
มีโทรคนโทรเขา
อีตุ๊กหรือเปล่า
ฮะ
อีตุ๊กหรือเปล่าโทรมาหามึง
ทิ้งหายไปจ้ะ
อืม
ไม่ใช่มีด ไม่ใช่มีด
เอามันไปใส่กูมันอยู่นี่บ่
ปิดก่อนก็ได้ มาแต่งเด้อพี่น้อง แล้วก็อันนี้เนาะ นี่บ่ โอ้ยพอบ่เห็นต้นแล้วก็มันก็กะเกะกะกะพี่น้อง
เฮายังบ่จื้อจุดแต่งเฮายังหมุนงานบ่ตรง บ่ว่าดอกขนาดเฮ็ดคู่มือก็ยังหลง คะแนนว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดตลอดนะเฮิงๆมาจับเทื่อหนึ่ง
ลูกสั้นหายเลย
เอ้ยมึงก็เงียบเลยแล้ว บ่ได้โทรมาเลยบ่เมื่อพุ่นนะ
เอามาถ่ายใกล้ๆดูตอนกูแต่ง ตัดนี่เนาะพี่น้องนี่ นี่ แค่นี้แต่ว่า
อืมในหูมัน
อันดับแรกคือทางเศษ อันดับสองทางเศษแล้วก็จะมีคีบอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้อง โอ้ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆเห็นจังไดจ้ะพี่น้องเลย
มึงคิดฮอดอีหลีอยู่บ่
คิดฮอดอะไรเนาะ คิดฮอดแล้วแต่มาบ่ได้ โอเค เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องตอนนี้ก็มืดค่ำลงมาแล้วเนาะพี่น้องสลากะหลังจากมาจากพัทยาเนาะแล้วก็มาถ่ายรีวิวอ่าบรรยากาศโรงงานเก่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องสลาก็ถ่ายชิ้นงานถ่ายภาพรวมของโรงงานที่สลาเคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องใช้คำว่าบ้านหลังที่สองของสลาเนาะพี่น้องเพราะว่าสลาผูกพันกับบ้านหลังนี้แห้งๆเนาะพี่น้องเพราะว่าว่าง่ายๆคือว่าสลามีอยู่มีกินก็ย้อนบ้านหลังนี้เด้พี่น้องย้อนโรงงานนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่บ้านก็ย้อนโรงงานนี้เนาะพี่น้องเนาะเวลามาก็มีความรู้สึกว่าผูกพันเด้พี่น้องแบบว่าบ่อนที่เราเคยอยู่บ่อนที่เราเคยนอนหั้นนะอ่ามาแล้วก็บ่ฮู้บ่รู้สึกว่าแตกต่างหั้นนะมีความรู้สึกว่าอยู่ในนี่ตลอดหั้นนะพี่น้องแบบว่าเฮามาแล้วเฮาคุ้นเคยหั้นนะพี่น้องสถานที่โรงงานสถานที่แบบย่างไปย่างมาหั้นนะพี่น้องมันแบบมันคุ้นเคยเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่สลารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะชิ้นงานก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องโรงงานก็เป็นโรงงานน้อยๆเนาะพี่น้องบ่แม่นโรงงานใหญ่แบบโรงงานแบบครอบครัวนะคืออย่างเฮ็ดงานณปัจจุบันของมื้อนี้ก็มีแต่เอื้อยน้องของสลาเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่สมัยก่อนก็มีแค่เอื้อยน้องนี่แหละพี่น้องแบบพากันเฮ็ดแบบครอบครัวนะพี่น้องอ่าเป็นโรงงานที่บ่ได้ใหญ่เนาะก็ประมาณอ่าเท่าที่เห็นหั้นแหละพี่น้องพนักงานก็หกคนเนาะเครื่องก็อ่าหกเครื่องเจ็ดเครื่องเนาะพี่น้องเนาะเครื่องฉีดเนาะพี่น้องมีพี่ เอฟ ซี ทางสกลนครเพิ่นก็ถามมาว่าสลาสถานที่ที่อยู่โรงงานของสลาอยู่แถวใดอยู่แถวอ่ะบางบ่ออยู่แถวใดเนาะพี่น้องอ่าจุดที่สลาอยู่ก็คืออยู่ที่หมู่บ้านวโรชาเด้อพี่น้องซอยสามเนาะใกล้ๆกับอ่าโรงงาน Panasonic เนาะพี่น้องถนนเทพารักษ์อ่าถ้าหากมาจากอ่าบางบ่อกะฮอดโรงงานฮอดอันโรงพยาบาลบางบ่อก่อนเนาะพี่น้องถ้าหากว่ามาจากบิ๊กซีบางพีก็คืออ่าฮอด Panasonic แล้วแล้วก็ถัดมาก็คือเป็นซอยหมู่บ้านวโรซาเนาะพี่น้องเนาะอยู่บางบ่อก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือภาพรวมเด้อพี่น้องสลากะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่ามื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดส้มต้มส้มตำกินเนาะพี่น้องณตอนนี้ก็สิพากันต้มข้าวเปียกเนาะพี่น้องเนาะเพราะน้องเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สลาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลานี่เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ